มีข่าวดีนะคะสำหรับประชาชนผู้ใช้ไฟในช่วงหน้าร้อนปีนี้ค่ะล่าสุดวันนี้นะคะทางด้านของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะระบุว่าเตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนในโครงการล้างแอร์ฟรีส่วนลดเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ห้ารวม สองหมื่น สิทธิ์นะคะโดยจะเริ่มต้นโครงการนี้ในเดือนเมษายนนี้ค่ะ โดยทางด้านนายสุทธิพงษ์เฉลิมเกียรติผู้ช่วยผู้ว่าการบริหารจัดการความยั่งยืนในฐานะรองโฆษกการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเปิดเผยนะคะว่าจากสถานการณ์วิกฤตราคาพลังงานโลกยังคงมีแนวโน้มสูงขึ้นและก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวมทำให้ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตค่ะได้มีการเดินหน้าจัดแคมเปญ Save Energy for All นะคะร่วมใจผลัดพลังงานผ่านวิกฤตไปด้วยกันในการเชิญชวนทุกภาคส่วนร่วมมือร่วมใจประหยัดพลังงานและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งประชาชนจะสามารถประหยัดพลังงานได้ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านหน่วยต่อปีลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ แปดร้อย ตันต่อปีโดยแบ่งเป็น สอง กิจกรรมหลักๆด้วยกันค่ะกิจกรรมแรกก็คือ หนึ่ง การล้างแอร์ช่วยชาตินะคะกฟผ.ร่วมกับสมาคมผู้ค้าปรับขอไปค่ะร่วมกับสมาคมผู้ค้าเครื่องปรับอากาศไทยนะคะในการเดินหน้าให้บริการล้างแอร์แก่ประชาชนทั่วประเทศฟรีจำนวน หนึ่งหมื่น สิทธิ์จำกัดครัวเรือนละ หนึ่ง สิทธิ์ต่อการล้างแอร์ฟรี หนึ่ง เครื่องโดยจะต้องเป็นแอร์แบบติดผนังขนาดไม่เกิน สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ค่ะลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ อี แก ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนเป็นต้นไป สอง ค่ะเรื่องของการส่งเสริมการเลือกใช้นะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงซึ่งกฟผ.บอกว่าจะร่วมกับห้างสรรพสินค้าผู้ค้าปลีกจะมอบส่วนลด ห้าร้อย บาทค่ะเมื่อคุณผู้ชมไปซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ ห้า มูลค่า หนึ่งพัน บาทขึ้นไปจำนวน หนึ่งหมื่น สิทธิ์เพียงแสดงบัตรประชาชนนะคะณจุดขายในร้านค้าที่เข้าร่วมกิจกรรมและแสดงหลักฐานเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ แอดของ อี แก ที หรือ Facebook นะคะกฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยโครงการนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะซึ่งบอกว่าการปรับพฤติกรรมเรื่องของการใช้ไฟฟ้าจะสามารถช่วยลดค่าไฟฟ้าได้เพิ่มขึ้นอย่างเช่นการไฟฟ้าบอกว่าแนะนำเลยว่าประชาชนควรจะเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ค่ะปิดสวิตช์ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทันทีเมื่อเลิกใช้งานรวมไปถึงนะคะให้มีการเลือกใช้ขนาดห้องกับเครื่องปรับอากาศอย่างเหมาะสมนะคะและก็เปิดเครื่องปรับอากาศให้อุณหภูมินะคะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหก องศาเซลเซียสรวมไปถึงนะคะให้ปรับพฤติกรรมอย่างเช่นเรื่องของการปิดไฟทันทีเมื่อไม่ใช้และก็เปิดเท่าที่จำเป็นซึ่งนอกจากแคมเปญดังกล่าวแล้วนะคะบอกว่ากฟผ.จะยังได้บริหารจัดการเชื้อเพลิงอื่นๆในการผลิตไฟฟ้าได้อย่างเต็มความสามารถค่ะเพื่อทดแทนการใช้ก๊าซธรรมชาติที่มีราคาสูงเช่นปรับการเดินเครื่องโดยใช้น้ำมันเตาและก็น้ำมันดีเซลแทนก๊าซเพิ่มการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงถ่านหินเพื่อลดผลกระทบค่าไฟฟ้าของประชาชนและก็รองรับความต้องการการใช้ไฟฟ้าในประเทศโดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะที่จะมีความต้องการใช้ไฟฟ้าอย่างสูงขึ้นค่ะ